สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Sadednats Channel จ้า วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆ สายหวานอีกเช่นเคยจ้า ซึ่งเป็นแบรนด์ไหนไม่ได้เลยใส่เสื้อมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ Juicy นะคะเพื่อนๆ VIVA LA JUICY นะคะ Couture นะคะ อันนี้เป็นกลิ่น Original One นะคะเพื่อนๆแนทสั่งมา รู้มานานแล้วค่ะว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมสายหวานสายหวานต้องลองสักครั้งนะคะกลิ่นนี้นะคะเพื่อนๆแบรนด์นี้นะคะ แต่ว่าแนทยังไม่เคยมีโอกาสได้ไป test ไปลองหน้าเคาน์เตอร์นะคะเพื่อนๆยังไม่เคยมีเลยนะคะ จนตัดสินใจว่าคิดอยู่นานว่าสั่งมาเลยดีกว่า ทาดานมาในตัวนี้เลยค่ะ VIVA LA JUICY นะคะเพื่อนๆ Couture นะคะ เป็นแบรนด์แบรนด์ที่แบบว่าหวานสุดๆ ขวดฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งสุดๆนะคะ ครั้งแรกของแนทเหมือนกันนะคะ กับแบรนด์นี้สั่งมา เราก็จะมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงและจะหอมหวานสมคำล่ำลือจริงหรือไม่นะคะทาดานเราสายหวานอยู่แล้วเราต้องจัดเราต้องลองค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ซื้อมาก็ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเราชอบโทนหวานๆอยู่แล้วนะคะ แกะออกมาทาดานกล่องก็จะเป็นกล่องสีชมพูนะคะเพื่อนๆชมพูบานเย็นนะคะ กล่องมีกล่องกระดาษข้างในอุ๊ยขวดน่ารักจังเลยอะ่ะ เคยเห็นแต่ในวิดีโอนะคะ เคยไปเห็นในช็อปอยู่แต่แนทไม่ไม่เคยได้ลองนะคะเพื่อนๆในช็อปของ Boots นะคะ Boots แนทเคยเดินผ่าน แต่ว่าไม่มีกลิ่นนี้นะคะกลิ่นนี้ค่อนข้างหายากเพราะว่ามันเป็นกลิ่น original นะคะเพื่อนๆเฮ้ยดูสิ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยตายแล้ว แค่กลิ่นแค่ขวดนะคะ ไม่ใช่แค่กลิ่นแค่ขวดกินขาดแล้วค่ะแบบชนะเลิศแล้วว่าดูสิขวดนางแบบว่ามีความ queen มากๆเลยอะดูดิหุยอะไรอะแล้วแบบแนทได้มาในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ ขอบอกจากประมาณ สามสี่ พันมั้งคะตัวนี้นะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ ราคาเต็มแต่ว่า แนทได้มาในราคา ห้าสิบ ปอนด์นะคะ เพื่อนๆ เหลือ สองพันสามร้อยสามสิบหก บาทนะคะ แนทเจอในเว็บไซต์เขาลดราคาอยู่นะคะเพื่อนๆ จาก เจ็ดสิบ กว่าปอนด์นะคะ แบบว่าหือจัดเลยอะฟาดมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะหุยขวดน่ารักอะขอชื่นชมหน่อยนะคะหุย ดูสิ มีโบสีชมพูด้วย มีเข็มกลัดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนสร้อยคอนะคะ เขียนว่า Couture นะคะเพื่อนๆเฮ้ยอะน่ารักอะ โดน อย่างนี้มันต้องโดนจังสีมันต้องถอน <laughs> เฮ้ย เรามาดมกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดมกันไปพร้อมๆกันค่ะ เฮ้ยชอบขวดมากเลยอะยอมรับประทับใจเคยเห็นแต่แบบว่าผ่านๆเพลินๆไม่เคยได้แบบได้จับได้สัมผัสแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เรามาลองกันค่ะ เฮ้ย เฮ้ย หวานอะหวาน โอ้ยรอสักพักนะคะว่าฉีดไปใหม่ๆอ่ะกลิ่นจะแหลมนิดนึงนะคะเพื่อนแหลมโคโลนนะคะรอให้แบบว่า แอลกอฮอล์นะคะไม่ใช่โคโลนรอสักพักหนึ่งให้กลิ่นเขาแบบว่าเจือจางก่อนนะคะ เฮ้ย หวานมากเลยเพื่อนๆหวานเจี๊ยบค่ะหวานเจี๊ยบค่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเธอหวานขนาดนี้อ่ะทำไมเธอเป็นผู้หญิงที่หวานขนาดนี้หวานมากค่ะเพื่อนๆหุยขวดว่าน่ารักแล้วกลิ่นนี่แบบว่าหวานค่ะเพื่อนๆหวานเจี๊ยบเลยอ่ะหวานกว่าตัวยกขาอีกนะคะเพื่อนๆคนไหนคิดว่ายกขาชองปองนะคะยกขาน้ำหอมยกขาเซ็กซี่ที่แนทเคยรีวิวไปแล้วนะคะว่าหวานและฟุ้งมากแล้วนะคะมาเจอตัวนี้แบบตัวนี้ชนะค่ะตัวนี้ชนะเลิศเลยค่ะหวานมากๆค่ะหวานมากๆตัวนี้แบบ เฮ้ยหวานอะสมกับขวดเขาเลยค่ะ อืมกลิ่นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ กลิ่นดอกไม้วานิลา คาราเมลนะคะเพื่อนๆ อืม ที่แนทสัมผัสได้นะคะ คาราเมลอบอวนคาราเมลมากเลยอะวานิลาดอกไม้แบบหืม หวานหอมหวานแบบหืมหวานน่าโดนอะยั่วยวนมากๆค่ะเพื่อนๆขวดนี้นะคะ กลิ่นของเขานะคะที่แนทได้อ่านมานะคะเพื่อนๆในเว็บไซต์ของ Viva นะคะเพื่อนๆกลิ่นของเขา top top แรกของเขานะคะจะเป็นกลิ่นส้มค่ะเพื่อนๆ เป็นส้มนะคะส้ม แล้วก็เบอร์รี่นะคะเบอร์รี่ต่างๆนะคะส้มแล้วก็เบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ พอ medium note ของเขานะคะก็จะเป็นดอกมะลิค่ะเพื่อนๆแล้วก็ดอก กราเนเลียนะคะเพื่อนๆจริงๆค่ะมีกลิ่นดอกมะลิจริงๆเปิดตอนแรกแต่ว่าแนทมาดมตอนที่มันแบบว่าเจือจางลงแล้วแนทเลยเลยเลยได้กลิ่นคาราเมลชัดเจนมากๆเลยนะคะคาราเมลนี่มีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆใน bottom note นะคะเพื่อนๆวานิลาคาราเมลนะคะแล้วก็ไม้โซดานะคะเพื่อนๆไม้ชีด้านะคะไม่ใช่โซดา เฮ้ยหอมอะค่ะหอมหวานแบบ หวานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นหวานนี่คือแบบ anti เลยนะคะใช้ไม่ได้เลยค่ะไม่ชอบเลยจะแบบเลี่ยนไม่ชอบเลยนะคะแต่สำหรับแนทนี่แบบว่าคือประทับใจค่ะชอบหวานหอมแบบโอ้ยอลังการงานสร้างมากอือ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 แบบโอ้ยโดนนะคะเพื่อนๆไม่ปวดหัวค่ะเพื่อนๆผ่านผ่านของแนทคือไม่ปวดหัวนี่คือแบบว่าได้ตังค์แนทแล้วอะเออถ้ากลิ่นไหนที่แบบหวานไม่ปวดหัว มีดอกไม้อบอวนอบอุ่นนุ่มนวล หน่อยๆนี่คือได้เลยค่ะนี่คาราเมลนี่ก็ชอบค่ะเพื่อนๆเพิ่งเคยลองครั้งแรกนะคะไม่คิดว่าแบบว่าจะดีงามขนาดนี้นะคะแบบว่า ลูกรักอีกตัวเลยนะเนี่ย แค่ขวดแล้วก็แพคเกจจิ้งก็แบบกินขาดแล้วค่ะดูสิคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยโอ้ย สุดยอดค่ะโดนค่ะโดนขวดนี้โดนโดนค่ะเพื่อนๆสาวๆคนไหนที่ชอบโทนหวานๆเหมือนแนทนะคะลองไปหาดมดูก่อนได้นะคะไปหา test ดูก่อนได้นะคะตาม shop ตามเคาน์เตอร์ที่เขามีขายนะคะค่อยซื้อเพราะว่ามันหวานนะคะเพื่อนๆหวานคาราเมลส้มดอกไม้ตามที่เขาบรรยายมาเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่ากลิ่นที่แนทได้ตอนแรกอะแนทจะได้ไม่ได้กลิ่นส้มมากนะคะเพื่อนๆจะไปได้กลิ่นดอก ดอกมะลิค่ะเพื่อนๆจะได้กลิ่นดอกมะลิ แล้วจะตามด้วยคาราเมลวานิลาตามมานะคะทำให้แบบว่ามันนุ่มนวลขึ้นนะคะมันนุ่มแบบว่าเย้ายวนมากขึ้นอะแบบโอ้โหดูสิแนทฉีดไปเยอะแล้วมันอบอวลด้วยขนมวานิลานะคะทั่วๆแนทเนี่ยแบบว่าเฮ้ยมีความสุขอะมีความสุข เฮ้ยคลิปนี้ก็ถือว่ามาแจกความหวานนะคะเพื่อนๆอันทั้งนั้นทั้งนี้คือความชอบส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบกลิ่นหวานมากเกินไปอะไรประมาณนี้ก็คือแบบว่าไม่ผ่านนะคะแต่ว่าสำหรับคนไหนที่ชอบสายหวานสายสายดอกไม้คาราเมลคาราเมลเหมือนกันนะคะแบบว่าต้องจัดค่ะต้องจัดต้องลองสักครั้งนะคะที่สำคัญ packaging คือชนะเลิศค่ะดูสิชนะเลิศค่ะดีงามอ่ะอุ้ยดีงาม ชอบค่ะเพื่อนๆชอบ โอ้ยคาราเมลหวานอบอวลมากค่ะ ไม่ทิ้งกลิ่นมะลิไม่ทิ้งนะคะไม่จางด้วยค่ะเพื่อนๆ แบบว่ายังมาคู่กันแบบว่าทำให้แบบว่า ละมุนมากขึ้นค่ะโดยรวมแล้วผ่านค่ะแล้วก็หอมด้วยค่ะหอมหวานคาราเมลโอ้ยวานิลาสุดยอดเลยค่ะกลิ่นนี้ชอบค่ะชอบชอบมากเลยค่ะแล้วเราจะไปลองกลิ่นหน้ากันนะคะเพื่อนๆแบรนด์นี้เหมือนกันค่ะแล้วเราจะไปลองกลิ่นอื่นกันที่เขาบอกว่าเซ็กซี่มากๆมีมี YouTube Channel ช่องหนึ่งนะคะของต่างชาติแนทไปดูโอ้โหรีวิวได้แบบว่าเฮ้ยอะไรอะฉันต้องซื้อแล้วฉันต้องซื้อแล้วเลยอะแบบบิวแนทได้ขนาดนั้นอะเออแนทก็เลยแบบว่าจัดมาเลยค่ะสามกลิ่นแบบไม่ลังเลเลยนะคะว่าจะชอบหรือเปล่าจะฉุนจะปวดหัวไหมคือแบบโสตายเลยค่ะโสตายซื้อมาเลยค่ะโสตายเลยบอกง่ายๆเพื่อนๆแนทโสตายซื้อมาเลยคือบสนค่ะอย่างน้อยก็ขวดสวยค่ะอืมแล้วก็ราคาก็ถูกด้วยค่ะลดค่ะแต่ถ้าไม่ลดเลยเจ็ดสิบปอนด์อะไรอย่างนี้เนี่ยก็คงไม่ซื้อมาสามสีขนาดนี้นะคะเพื่อนๆแต่อันนี้คือแบบว่าโดนอะราคาก็ได้หุยแล้วกลิ่นแบบถูกใจสุดๆค่ะรับรองไม่ผิดหวังค่ะสำหรับสายหวานต้องหามาลองนะคะ จุยซี่จ้าอุ้ยชอบอะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า